การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มันสำคัญมากแค่ไหน มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องรู้ หรือจำเป็นไหมที่เราจะต้องตื่น มันยากเกินไป หรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันทำได้เฉพาะบุคคลหรือเป็นบางคน ในอะไรบางอย่างในตัวตนของเราอะนะ คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มันไม่ใช่สิ่งที่เราอะจะทำความเข้าใจได้ยาก แต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันสอนให้เรารู้ว่าเราต่างหากเป็นคนขับเคลื่อนมันทั้งหมด การตื่นของจิตเราเนี่ยมันเหมือนเราออกจากภวังค์ของความหลับ การหลับของเราคือการที่เราได้พักผ่อน แต่ในทางจิตวิญญาณการหลับหมายถึงว่าคุณกำลังอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งมันไม่ค่อยทำให้คุณมีความสุขมากเท่าไหร่ แต่โลกของการตื่น มันคือการที่คุณเข้าสู่ความงดงามของจิตใจของคุณ การเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง การตระหนักรู้และเข้าใจความดีงามของมนุษย์ คุณก็รู้นะครับว่าโลกเราขับเคลื่อนด้วยมนุษย์ซะส่วนใหญ่ สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้มนุษย์เป็นแม่แบบ เป็นสิ่งที่มีจิตวิญญาณที่สูง สามารถขับเคลื่อนโลกใบนี้ไปในทิศทางบวกก็ได้ ไปในทิศทางลบก็ได้ คุณจะทำให้โลกใบนี้ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับคุณ การตื่นของจิตคือเมื่อคุณรู้ว่าจิตคุณสามารถที่จะตื่นได้ สามารถที่จะเลือกได้ ว่าคุณเลือกในสิ่งที่ดีได้ คุณเลือกในสิ่งที่ไม่ดีได้ด้วยตัวคุณเอง การตื่นของจิตคือมันทำให้คุณเห็นปัญหาเป็นปัญญามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆแต่คุณก็ต้องอยู่ในโลกใบนี้ทั้งด้านมืดและด้านสว่าง แต่คุณจะอยู่ยังไงให้มีความสุข และรู้ว่าทุกข์นั้นน่ะมันสร้างความสุขได้ยังไง